สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับอีสานซิ่งที่สนุก wake park เช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาเล่นท่า basic นะครับก็คือ front ร้อยแปดสิบแล้วก็ back ร้อยแปดสิบนะครับ kicker ซ้ายขวาทั้งหมดจะเป็นแปดท่านะครับ โอเคครับเป็น heelside front ร้อยแปดสิบก่อนนะครับฝั่งซ้ายนะครับ ท่าแรกก็เกือบร่วงแล้วนะครับ เป็นฝั่ง toeside ครับ front ร้อยแปดสิบเหมือนเดิมนะครับ เกือบร่วง โอเคครับ ต่อไปจะเป็นฝั่ง heelside บ้างนะครับ heelside ฝั่งขวานะ เดี๋ยวครับก็เป็น heelside ก็คือขวาครับ front ร้อยแปดสิบเหมือนเดิมครับลงซ้ายนะ ข้างนี้ก็จะลงแบบว่า เนียนกว่าข้างขวานิดนึงนะครับผมถนัดซ้ายนะ ซ้ายก็จะแบบดู clean ๆหน่อยนะทีนี้ครับต่อไปมันจะเป็นงานยากนะมันคือด้าน back นะครับ โอ้ย หมุนแล้วเชือกหายนะครับด้าน back นะ เหมือนแบบว่าเราหมุนไปแล้วนะตัวก็หมุนครบแล้วนะครับแต่ว่า เราเอามือมา pass handle ไม่ได้นะส่งไม้ด้านหลังนะครับจากมือขวามาเป็นมือซ้ายไม่ได้นะ ไปครับ toe side back ร้อยแปดสิบ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ใช่ป่ะกี่เข้าไปปุ๊บก่อนถึง kicker อยู่กี่แล้วก็ยืดแล้วก็ดึงอยู่ kicker ท่าเนี้ย แล้วให้หลุด kicker ไปแล้วให้ให้มันดึงลงมาแล้วเปิดให้
ง่ายนะ ใช่ไปไปทำเลย เอเข้าไป ผ่อนยืนยืดขึ้น หมุนเกินด้วยเนี่ย ก็นั่นแหละครับหมุนแปดด้าน kicker นะครับผมก็ หมุนด้าน front เนี่ยติดนะครับแถมไม่สวยด้วยนะ <laughs> ก็คือติดไปสี่ด้านนะครับอ่าด้าน front นะ front มันก็จะมี toe side heel side kicker ซ้าย toe side heel side kicker ขวานะครับเราก็ได้ด้าน front ทั้งหมดนะครับก็ ไม่สวยแต่ก็ถือว่าทำได้นะ แล้วก็ด้าน back นะครับ เหมือนกันนะครับ toe side toe side back heel side back ทั้งซ้ายทั้งขวาไม่ติดเลยนะครับผมไม่เจ็บก็ดีแล้วนะฮะก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปเล่นกันตามได้นะครับผมก็หัดเล่นมันจะได้แบบว่ามีอะไรอ่าเหมือนมีมีจุดมุ่งหมายให้เราลองหัดเล่นนะครับ จากอันนี้ก็คือเป็นท่า basic ทั่วไปนะครับผมจริงๆอะผมควรจะเล่นตั้งนานแล้วนะนี่ผมเล่นมาสองปีแล้วเพิ่งจะ นึกได้ว่าเอ้ยเราควรเล่นตัว basic ให้เราแน่นก่อนทั้งซ้ายทั้งขวานะครับก่อนเราจะไปต่อท่าอื่นนะครับ หมุน kicker แปดด้านก็จะประมาณนี้นะครับ ก็โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ